สวัสดีค่ะ กุ้งจากพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาระยองนะคะพูนเสมอแทรคเตอร์จะมีอยู่ 2 สาขาด้วยกันนะคะ สาขาแรกจะอยู่จังหวัดระยองอำเภอแกลงตำบลกองดิน ส่วนสาขา 2 จะอยู่จังหวัดลำปางอำเภอเมืองลำปางตำบลบ้านเป้านะคะ เบอร์โทรติดต่อเดี๋ยวกุ้งจะขึ้นไว้ที่หน้าจอนี้สำหรับทั้ง 2 สาขานะคะ ใครสะดวกสาขาไหนก็ติดต่อที่สาขานั้นได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ กุ้งจะพาลูกค้ามารีวิวรถรุ่น M นะคะ ซึ่ง เป็นรถรุ่นที่ลูกค้าก็ถามกันมาเยอะนะคะ ว่าตอนนี้ที่ร้านมีรถรุ่น M คันไหนรุ่นไหนกันบ้างนะคะ คลิปนี้กุ้งก็เลยจะเอามาเป็นคลิปที่แบบเอาไว้ตอบลูกค้านะคะ ว่าตอนนี้ที่ร้านมีรถรุ่น M รุ่นไหนกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ค่ะสำหรับรถรุ่น M ตอนนี้ของที่ร้านนะคะ จะมีอยู่ 4 คันด้วยกันนะคะ เดี๋ยวกุ้งจะพาเริ่มดูที่คันแรกเลยนะคะ ว่าเป็นเดี๋ยวจะไล่จากเล็กไปใหญ่นะคะ คันแรกของเรานะคะจะเป็น MU 4902 นะคะ รถคันนี้นะคะ 549,000 บาทนะคะ ไปพร้อมกับอุปกรณ์ใบดินและผานพรวนนะคะ รถสวยๆ สภาพเดิมๆเลยนะคะ ลูกค้า หากลูกค้าสนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมขอรูปขอคลิปสำหรับ คลิปที่ทดสอบระบบได้เลยนะคะ หรือว่าจะเข้ามาทดสอบระบบด้วยตัวเองที่พูนเสมอแทรคเตอร์สาขาระยองได้เลยนะคะ เดี๋ยวกุ้งจะพารีวิว สภาพรอบๆคันสำหรับ MU 4902 นะคะ เป็นรถที่เหมาะไว้สำหรับทำไร่นะคะ เหมาะมากๆนะคะ MU 4902 คันนี้สภาพเดิมๆทั้งคันเลยนะคะ ลูกค้า 549,000 บาท รถรู้สึกว่าจะปีประมาณ 64 นะคะ ชั่วโมงการทำงานนะคะ เดี๋ยวกุ้งจะพาดูชั่วโมงการทำงาน ชั่วโมงการทำงานของ MU 49 1,200 ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ ไมล์แท้นะคะ ลูกค้า 1,200 ชั่วโมงนะคะ ลูกค้า หลังคายังอยู่ในสภาพที่สวยอยู่นะคะยางยังใช้ได้อยู่นะคะ ลูกค้า ทุกอย่างเดิมๆหมดเลยนะคะ หากสนใจนะคะ เข้ามาทดสอบระบบหรือว่าจะสั่งซื้อออนไลน์ก็ได้นะคะ 549,000 บาทนะคะ ปีประมาณ 64,200 ชั่วโมงใช้งานน้อยมากๆนะคะ ดูสภาพรอบๆคันนะคะ รอยมาร์กยังอยู่ทุกจุดนะคะ ลูกค้า รถสภาพเดิมๆนะคะ ยางหน้าก็ยางเดิมติดรถมานะคะ ถัดมานะคะ MU 5501 คันนี้ 449,900 บาทนะคะ 499,000 บาทนะคะ รถสภาพเดิมทั้งคันนะคะ แต่มีเปลี่ยนยางหน้าไป รถคันนี้ปี 62 ยังใหม่ปีอยู่เลยนะคะ ลูกค้า สภาพเดิมทั้งคันค่ะ ลูกค้า เปลี่ยนยางหน้าอย่างเดียวนะคะ รถสวยๆเลยค่ะ เหมาะสำหรับทำไร่ทำสวนนะคะ ถ้าใครกำลังมองหารถขนาดใหญ่นะคะ ราคาไม่แรง ปีไม่เก่ามากนะคะ กุ้งก็จะแนะนำรถ MU ทุกคันที่อยู่ในร้านเลยตอนนี้จะมีอยู่ 3 คันด้วยกันนะคะ มาดูชั่วโมงการทำงานของคันนี้นะคะ ชั่วโมงการทำงานของคันนี้เดี๋ยวสักครู่นะคะ ชั่วโมงการทำงานของคันนี้อยู่ที่ 2,900 ชั่วโมงนะคะสำหรับที่ร้านจะเป็นไม้แท้ทุกคันนะคะ ถ้าอย่างคันไหนแบบสภาพไม่ใช่แต่ชั่วโมงการทำงานน้อยบางทีมันเป็นแบบ มาจากเจ้าของเก่าคือไม้มันไม่ทำงานนะคะมันก็อาจจะไม่เดินอย่างเงี้ยนะคะซึ่งดูตัวเรือนไม้กับตัวรถสภาพอาจจะไม่ตรงกันซึ่งอันนี้ทางร้านจะบอกไว้เลยว่าแบบ ไม้น่าจะเยอะกว่านี้อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่เราก็จะมีการประมาณการไว้นะคะ นี่ รถคันนี้ MU 55 499,000 บาทใบดันผ่านพวนสภาพเดิมๆนะคะลูกค้าสวยๆราคาไม่แรงปี 62 ราคาเทียบเท่ากับ L50 เลยนะคะแต่ได้แบบขนาดใหญ่ๆเอาขึ้นเขาไปได้เลยนะคะลูกค้ารถรุ่นพวกนี้จะเหมาะสำหรับทำสวนทำไร่ขึ้นเขาได้เพราะว่ารถแบบมีขนาดใหญ่นะคะคุ้มๆไปเลยนะคะได้ยางหน้าไปด้วยยางหน้าใหม่ไปด้วยนะคะสภาพยางหลังยังใช้ได้อยู่นะคะคันถัดมาเป็น MU 5702 อันนี้ปี 62 สภาพเดิมทั้งคันเหมือนกันนะคะลูกค้ารถสวยๆนะคะเดี๋ยวเราไปดูชั่วโมงการทำงานกันนะคะเดี๋ยวไล่ค่อยๆไล่ดูสีสันตัวรถสีสันทุกตรงนะคะทุกตรงเลยนะคะเดิมทั้งคัน ชั่วโมงการทำงานนะคะ 1,800 ชั่วโมงนะคะคันนี้ ราคา 669,000 บาทใบดันผ่านพรวนนะคะ รถสภาพเดิมสวยๆรถสภาพเดิมดูง่ายนะคะลูกค้า ไม่ได้มีปรับสภาพรอยมาร์กยังอยู่เลยนะคะ หากลูกค้ากำลังมองหารถขนาดใหญ่นะคะแนะนำเลยนะคะแนะนำทุกตัวที่กุ้งบอกมามันไม่ใช่รถบิ้วไม่ได้รถซ่อมมาหนักไม่ได้ใช้งานมาโหดนะคะแล้วก็ไม้แท้รอยมาร์กยังอยู่ทุกจุดนะคะ นี่ตัวนี้ 669,000 บาทนะคะยางหน้าใหม่และอีกคันนึงคันสุดท้ายนะคะของร้านเป็นรถรุ่น M7040 นะคะ M7040 คันนี้มีปรับสภาพทำสีแล้วนะคะยางหน้าใหม่นะคะปี 60 ราคา 499,000 บาทรถราคาดีงามแบบนี้ลูกค้าอย่าพลาดนะคะเราคือแบบโทรมาสอบถามได้เลยสนใจอะไรยังไงนะคะ ชั่วโมงการทำงานของรถคันนี้นะคะ อยู่ที่เท่าไหร่เดี๋ยวสักครู่นะคะ 3,000 กว่าชั่วโมง 3,200 ชั่วโมงนะคะลูกค้า หากสนใจนะคะเข้ามาดูลองได้เลยนะคะลูกค้า สภาพรถใหญ่สภาพเดิมๆหายากนะลูกค้าแต่นี่มีปรับสภาพทำสีแล้วนะคะ แต่ช่วงหลังช่วงท้ายนะคะ ยางสีเดิมทั้งหมดนะคะเดิมๆเราจะคันนี้จะปรับสภาพทำสีเฉพาะบางจุดนะคะเพื่อความสวยงาม สำหรับ test ระบบทุกคันเรามีหมดแล้วนะคะคลิป test ระบบหากลูกค้าสนใจนะคะ add ไลน์มาที่ 063-4539224 นะคะ กุ้งมีส่งแยกให้สำหรับรูปสำหรับคลิปของแต่ละคัน หากลูกค้าสนใจคันไหนโทรสอบถามได้เลยนะคะสำหรับวันนี้กุ้งขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านในการติดตามรับชมคลิปนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กุ้งด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ